ค่ะ จากป้าติ๋มนะคะ เราจะไปที่ป้าแอดนะคะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพค่ะ กราบครูทุกท่านด้วยความเคารพค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะ ชื่อธรรมกรพลสุวรรณนะคะ ชื่อใจทางธรรมนะคะ ว่า ใจทางธรรม อายุหกสิบสองปีค่ะ นะคะ ตอนนี้อยู่นนทบุรีนะคะ ค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นนักศึกษาวชชค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอโอกาสมาส่งการบ้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับเทศกาลนะคะ ก็เรื่องเกี่ยวกับการงดทานเนื้อสัตว์นะคะ ค่ะ เอ่อ จะเล่าหน่อยนึงนะคะว่าก่อน ก่อนหน้าที่ที่จะลดเนื้อสัตว์นะคะ นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเรามีความเข้าใจว่า โอ้โห ถ้าเราทานเจใช่ไหมคะ คือปีหนึ่งเนี่ยจะมีเทศกาลเจเนี่ยปีละหนึ่งครั้งนะคะ โอ้โห เราบอกว่าเราไม่อยากทานนะคะ เพราะว่าอะไรฮะ พอเราทานเจทุกครั้งน้ำหนักเราจะขึ้นค่ะ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราไปยึดติดว่า โอ้โห ในอาหารเจเนี่ย พอเขาไม่มีเนื้อสัตว์ เขาก็จะแบบใส่พวกน้ำมันนะคะ นะคะ เยอะ แล้วอาหารแต่ละอย่างที่ดูเนี่ย มัน มันก็จะเหมือนกับว่ามันมีน้ำมันเยอะ อย่างเงี้ย พอเราทานไปมันก็จะเกิดอาการเหมือนกับว่ามันเลี่ยนๆนะคะ ใน ในสำหรับตัวเองอะนะคะ มันเลี่ยนๆ แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้น้ำหนักตัวเองอะเพิ่มขึ้น ขนาดว่าทานได้ไม่กี่วันนะคะ มันเนี่ยค่ะ น้ำหนักเราจะเพิ่มขึ้น มันเป็นการปลูกฝังไปอย่างที่ผิดๆนะคะ นะคะ แต่เมื่อเราได้มาเข้าแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็ตอนนี้ก็ครบวาระปีหนึ่งแล้วค่ะนะคะ ที่เข้ามาแพทย์วิถีธรรมนะคะ เราก็ได้มาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเอ่อเรื่องเอ่อการปรับสมดุลเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สำคัญเนี่ย อาหารเนี่ยจะต้องเป็นพืชจืดสบาย และที่สำคัญคือเราต้องงดทานเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มันมีทั้ง ทั้ง เอ่อ การส่งผลในทั้งเรื่องร่างกายนะคะ เพราะว่าทำให้ระบบ เอ่อ ย่อย นะคะ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของความเมตตาจิตใจนะ ทางด้านทางธรรมนะคะ มันก็ เป็นการ เอ่อ เมตตาต่อสัตว์นะคะ เอ่อ สิ่งข้อหนึ่งนะคะ นะคะ ไม่ปาณาติปาตานะคะ ตรงนั้นนะคะ ก็ต้อง ต้อง ทั้งสองส่วนมันก็เกี่ยวข้องกัน แล้วเมื่อแอดมาปฏิบัติแล้วนะคะ มันก็เห็นผลนะคะ คือพอเรางดทานเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยนะคะ ส่งผลทั้งทางด้านจิตใจร่างกาย แล้วก็ทางด้านสังคมนะคะ ในส่วนของด้านจิตใจเนี่ย จะทำให้แอดเนี่ยรู้สึกว่าแอดนี่ใจเย็นขึ้นนะคะ ไม่วู่วามวูบวาบเหมือนแต่ก่อนนะคะ เอ่อ รู้ รู้ รู้สึกว่ามันมี เวลาไอ้นั้นมันจะมีความไต่ตอง แล้วก็มีความเมตตาเนี่ย พอจะไอ้นั้นปั๊บ เราก็จะนึกหืมทำลายชีวิตเขาอีกแล้ว นะคะ ก็เลยทำให้จิตใจเราเนี่ยดีขึ้น มีความเมตตาขึ้นนะคะ แล้วก็ ใจเรามั่นคงขึ้น นะคะคือเวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยแอดว่ามีมีส่วนเกี่ยวเลยนะคะว่าเนี่ยมันมันมันส่งผลจริงๆนะคะพอเราเมตตาเขานะเราตัดโชว่าเราเนี่ยจะไม่ทานก็คือไม่ทานเลยนะคะนะคะก็ ทำให้จิตใจเรา ดีขึ้นนะคะในส่วนนี้ส่วนในนักในในในเรื่องของด้านร่างกายเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีความกระฉับกระเฉงนะคะ นะคะคือจะเดินจะเหินหรือทำอะไรเนี่ยก็ดีขึ้นเบากายขึ้นแล้วก็ทำให้เราไม่อึดอัดนะคะแต่ก่อนเนี่ยพอเราทานเนื้อสัตว์นะคะโทษทีเถอะค่ะระบบย่อยอาหารอาจจะรู้เลยว่าโอ้โหมันมันตึงท้องมันแน่นท้อง นะคะแต่พอเรามาทานพืชแทนเนี่ยรู้เลยว่าโอ้ระบบการการย่อยอาหารของเราเนี่ยมันดีขึ้นเพราะมันอาการที่มันอึดอัดน่ะมันหายไปเลยมันไม่มีไม่มีอาการที่อึดอัดท้องนะคะตรงนี้แล้วก็น้ำหนักเราก็ลดลงนะคะไม่เหมือนความคิดเดิมๆที่แต่ก่อนเราคิดว่าว่ากินเจแล้วน้ำหนักขึ้นเปล่าเลยค่ะ ยิ่งทานเจงดเนื้อสัตว์เนี่ยทำให้น้ำหนักเราลดนะคะ นะคะสำหรับตัวแอดเองก็ลดไปเกือบสิบกิโลนะคะ ผลจากการที่งดทานเนื้อสัตว์นะคะนะคะตรงนี้นะคะส่วนในเรื่องของทางด้านสังคมเนี่ย แน่นอนค่ะ เพื่อนๆที่ชอบกินชอบสนุกสนานอย่างเงี้ยเขาจะห่างหายเราไปเองเลยค่ะเพราะเรากินไม่เหมือนเขานะคะนะคะของเขาเขาทานเนื้อใช่ไหมคะทานเนื้อสัตว์นะคะไอเรานี่เราจะไม่ทานเนื้อสัตว์ละนะคะฉะนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเออโอเคนะชวนเราไปก็เหมือนกับ เขาก็แบบว่ายังไงอะเหมือนกับคนละคอแล้วค่ะตอนนี้นะคะของเขานี่เขาอีกแนวนึงแล้วเราอีกแนวนึงแล้วนะคะแต่เราก็โอเคนะคะเราก็ยินดีนะคะเพราะเราก็เข้าใจว่าเออตอนนี้เนี่ยเรางดทานเนื้อสัตว์ถ้าเราไปเออไปร่วมกิจกรรมหรืออะไรบางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าเราไปเป็นภาระให้เขาด้วยซ้ำนะคะแล้วเราเนี่ยนะคะเราก็ชอบที่จะ เนี่ยงดทานเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็อยู่แบบเนี่ยแบบแพทย์วิถีธรรมเนี่ยแบบใช้ชีวิตง่ายๆนะอยู่อยู่อยู่แบบอะไรนะไม่ต้องยุ่งยากนะคะนะคะแล้วก็กินง่ายค่ะนะแค่ผักเนี่ยผัดน้ำมันเออไม่ใช่ผัดบางวันก็ผัดน้ำมันหน่อยนึงบางวันก็ผัดน้ำหน่อยเดียวก็ก็ทานได้แล้วค่ะ นะแค่แค่เอาผักผัด ราดข้าวอยู่จบนะไม่ต้องไปสั่งเนื้อสัตว์อะไรนะคะประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำให้ตอนนี้เราก็จะอยู่ในกลุ่มหมู่มิตรดีนะคะค่ะมีหมู่มิตรดีที่ที่เอ่อให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็เอ่อพอมีทุกข์มีอะไรเราก็สามารถที่คุยแลกเปลี่ยนความคิดนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่งดทานเนื้อสัตว์ถือศีลนะคะเหมือนกับว่าอยู่ในกลุ่มหมู่มิตรดีด้วยกันนะคะเหมือนกับตอนนี้ถูกคัดแยกประเภทนะคะนะคะแล้วก็เมื่อวันก่อนนะขอย้อนหน่อยนึงเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนเนี่ยแอดก็ไปเจอเพื่อนที่เคยปฏิบัติธรรมที่อื่นด้วยกันนะคะ เออพอเขาเห็นแอดลงจากรถน่ะนะคะ เขาเขาบอกว่าเฮ้ย ใช่ ใช่พี่แอดหรือเปล่านั่นน่ะ นั่นแหละเขาบอกเฮ้ยอีกคนนึงก็บอกเฮ้ยไม่ใช่นะ นี่นี่นี่คนผมขาวนะเขาบอกนี่คนผมขาวนะอย่างเงี้ยพี่แอดไม่ได้ผมขาวนะอย่างเงี้ยคือเขาเคยเห็นเมื่อเมื่อหลายเดือนก่อนไงฮะนะแต่มาเห็นเนี่ยเขาสับสนกันบางคนก็บอกว่าใช่บางคนก็ว่าไม่ใช่นะแม้กระทั่งแม้กระทั่งภิกขุที่ที่ที่เอ่อที่อุปถากอยู่นะคะ เขาเห็นเอ่อท่านเห็นศีรษะนะท่านก็ไม่ทักเพราะท่านเข้าใจว่าคนอื่นอย่างนี้นะคะนะคะแต่พอท่านได้ยินเสียงท่านบอกว่าเอ้า โยมแอดเหรอ บอกใช่เจ้าค่ะ เขาบอกโอ้โหทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้อย่างเงี้ยปล่อยผมขาวเลยอะไรเงี้ยนะคะ แอดก็เรียนให้ท่านทราบนะคะว่าเออตอนนี้แอดน่ะก็มาเนี่ยมาศึกษาแพทย์วิถีธรรมนะคะแล้วก็งดทานเนื้อสัตว์นะคะนะคะแล้วก็แอดก็ยังยังสอบถามท่านอีกอ่ะแล้วก็การที่แอดงดทานเนื้อสัตว์แล้วก็ปล่อยผมขาวเนี่ยเป็นการปล่อยวางหรือเปล่าเจ้าคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมท่านก็บอกใช่เป็นการปล่อยวางเลยอย่างเงี้ยค่ะนะเพื่อนเพื่อนเองก็ยังบอกยังบอกว่าโอ้ยพี่แอดทำได้ยังไงเนี่ยหนูยังทำไม่ได้เลยหนูยังทำใจไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเราบอกว่าเออเราก็นี่แหละพอเรามาศึกษาปั๊บเรา ตัดเราก็คือตัดเลยขาวก็คือขาวงดก็คืองดอย่างนี้นะคะ ท่านเอ่อท่านภิกขุก็บอกอยู่บอกว่าเออดีแล้วล่ะแล้วการการทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็เป็นการเมตตาแล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นและยิ่งเราอายุเยอะๆเนี่ยเราก็ควรปฏิบัติอย่างนี้แหละอะไรประมาณอย่างนี้นะคะนะคะแล้วก็เพื่อนก็ยังทักอีกนะคะว่าเฮ้ยพี่แอดทำไมหน้าพี่แอดใสขึ้น นะเออผิวพี่แอดทำไมดีขึ้นอย่างนี้นะคะพี่แอดก็บอกเออเนี่ย ส่งผลมาจากการไม่ทานเนื้อสัตว์มั้งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อเราไม่ทานเนื้อสัตว์ระบบย่อยเราดีขึ้นมันก็ทำให้ทุกอย่างในร่างกายเราดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เราทานผักนะคะซึ่งมีประโยชน์นะคะ เขาก็ยังบอกว่าอ้าว อย่างเงี้ยโปรตีนไม่ขาดเราบอกไม่ขาดหรอกเพราะว่าเรามีโปรตีนจากถั่วแล้วก็เป็นการที่ขายของไปในตัวนะคะแล้วก็ก็เลยเชิญชวนกันเพราะว่าเขาเห็นผมผมเอ่อไอแอดแล้วก็เขาก็ชอบแล้วบอกเอองั้นเราตั้งสมาสมาคมเออสมาคมคนผมขาวแล้วกันนะก็ชวนเขาบอกให้ปล่อยวางนะอย่างเงี้ยแล้วก็มามาไว้ผมขาวกันแล้วก็งดทานเนื้อสัตว์แล้วก็ทำดีท็อกนะก็ค่อยๆส่งข้อมูลให้เขาประมาณนี้นะคะนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนานะคะ ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะคะ หน้า ไอ แอด นะคะกับอายุนะคะ เป็นผลชัดเจนนะคะว่ามันไม่ได้เป็นแบบว่าตามวัยนะคะ <laughs> คือมันเด็กกว่าวัยเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันคือถ้าแอดมั่นใจว่ามันเกิดจากการไม่กินเนื้อสัตว์นะคะเฉงก็จะช่วยตอกย้ำค่ะ เมื่อก่อนเฉงเป็นคนที่มีฝ้าขึ้นง่ายมาก แล้วก็หายช้ามาก แม้ว่าจะใช้ สูตรสารเคมีต่างๆก็ตาม แต่พอไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะ ฝ้าก็ไม่มาค่ะ ตากแดดแรงทั้งวันมีขึ้นมาก็ปึ๊บเดียวหายค่ะ นี่ก็คือน่าจะใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นสถิติสองท่านนะคะ ในวันนี้ค่ะ ค่ะ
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 อนุโมทนากับ ไอ แอด ค่ะ ออนอยากจะมาออนอยากจะมาเพิ่มตรงนี้อีกหนึ่งเสียงค่ะ คุณรู้เฉงออนเองก็เป็นคนที่ฝ้าเต็มหน้าเหมือนกันนะคะ ตอนนี้มันมันแทบจะมองไม่เห็นแล้วค่ะ คือมันจางลงไปเยอะมากเลยนะคะ แต่ก่อนนี่ก็แหมเขาว่ายี่ห้ออะไรดีเราก็อยาก <laughs> ก็ไปสรรหามานะคะ แต่มันก็ไม่เคย ตอบโจทย์ออนเลยนะคะ ก็ต้องมาแต่งหน้าปิดฝ้านั่นแหละที่ที่แต่งหน้านี่ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> แต่งหน้าปิดฝ้าในความคิดนะคะเอ่อในตอนนั้นน่ะนะคะ เรา เราคิดว่าเราทำเออนะ นั่นแหละมันโง่นะคะ คือมันโง่เลยนะตอนแรกพูดง่ายๆนะคะ ก็คือเราไม่รู้เท่าทัน แต่ทีนี้พอมาเป็นแบบนี้ค่ะ มากินอาหารพืชจืดสบาย โอ้ มันแก้ปัญหาทุกอย่างเลยค่ะ แล้วมันก็เบาภาระเหมือนกับที่ ไอ แอด ประจักษ์ด้วยตัวของท่านเองนั่นแหละนะคะ ที่ท่านบรรยายมาทั้งหมดนะคะ มันใช่หมดเลยนะคะ ทุกคนก็ได้เห็นด้วยตัวเองแต่จึงบอก ได้เลยนะคะ ว่าเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์นะคะ เพราะว่าท่านจะเป็นผู้ที่จะตอบคำถามของในใจของท่านด้วยตัวของท่านเองเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าพวกเราพูดแล้ว อ๋อเนี่ยก็พูดไปเสียงเดียวกันสิทีมเดียวกันนี่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยเข้ามาเถอะเข้ามาพิสูจน์ด้วยตัวของท่านนะคะ แล้วท่านจะเห็นความผาสุกอย่างที่ ไอ แอด ได้รับนะคะ อนุโมทนาค่ะ ไอ แอด ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ ขอขอโอกาสนิดนึงนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้ที่ยังไม่ได้งดเนื้อสัตว์หรือว่างดเนื้อสัตว์เพียงเล็กเล็กน้อยเนี่ยขอให้เพิ่มขึ้นนะคืองดเนื้อสัตว์ให้หมดเลยนะคะแล้วการันตีว่าไม่อ้วนนะคะไม่ต้องกลัวความอ้วนเลยนะคะมีแต่มีแต่จะผอมลงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ไอแอด บางท่านเนาะต้องไปเสียเงินค่ารีดน้ำหนักนะคะ โหกิโลหนึ่งก็หลายหมื่นนะคะ ในแต่ละคอร์สตอนนี้นะคะมาทำแบบพืชจืดสบาย โอ้ สบายเบากายมีกำลังเบากระเป๋าด้วยนะคะ ค่ะ ก็เชิญชวนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ไอแอด อนุโมทนาค่ะ ค่ะ ค่ะ เราจะไปที่พี่น้องท่าน อื่นนะคะ ไป